มี 2-3 คำที่ออกมาตอนนี้กับปัญหาศึกเขมรภายใต้คำถามจะจบเมื่อไหร่ที่ตั้งกับรัฐบาลอิ๊งค์โดยเปรียบเปยการบริหารจัดการสถานการณ์ทั้งฝ่ายกองทัพที่อยู่หน้างานและหน่วยเหนือกรณีสถานการณ์2ช็อตสำคัญทั้งเหตุการณ์ปืนลั่นที่ช่องบก 28 พฤษภาคม 2568 และ 3 ทหารเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บ 16 กรกฎาคม 2568 นอกจากคำวิจารณ์ว่าไม่ active และช้าคือคำเปรียบเปยสะท้อนภาพความรับผิดชอบไม่นับรวมภาวะไร้นายกตัวจริงของทั้งกระทรวงกลาโหมที่ก็ไร้เจ้ากระทรวงรัฐมนตรีว่าการมีเพียงรัฐมนตรีช่วยพลเอกณัฐพลนาควานิชสวมหมวกผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ซึ่งโอดครวญเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมถูกว่าเป็นหัวหมานำราชสีห์และกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการมาลิศเสงี่ยมพงศ์ที่ถูกหลายฝ่ายวิจารณ์กระทรวงล่องหนกับรัฐมนตรีล่องหนทั้งหมดนอกจากถูกตั้งคำถามจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ฝ่ายการเมืองหรือไม่ยังถูกตั้งคำถามจะจัดการอย่างไรกับความเดือดร้อนของผู้คนชายแดนไทยกัมพูชาต่อสถานการณ์ที่ลากยาวไปเรื่อยอย่างที่ดร.สุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการด้านความมั่นคงจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาวิเคราะห์ผ่านรายการของหมาแก่วันนี้ 22 กรกฎาคมแม้ว่าการแถลงของสบทก.เมื่อวาน 21 กรกฎาคมเหมือนจะเปิดยุทธการเปิดเกมโลกกลับไปที่เขมรอย่างเป็นทางการไล่ตั้งแต่จะประท้วงอย่างเป็นทางการจะฟ้องไปที่คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาฟ้องนานาชาติที่เข้าไปร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดเขมรจะบรรยายสรุปต่อคณะทูตในไทยแต่ก็ยังมองว่าช้ากับโอกาสในการพลิกเป็นฝ่ายรุกจากปมกับระเบิดที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บจากวันที่เกิดเหตุการณ์ 16 กรกฎาคมที่ไทยสามารถฟ้องต่อโลกได้เลยทำไมต้องรอ 3 วันโดยมองว่าหลายฝ่ายอยากเห็นท่าทีของฝ่ายการเมืองในการตอบโต้กล้าสู้บ้างนอกจากนี้ในทางจิตวิทยาตั้งแต่มีคลิปออกมาประชาชนรู้สึกว่าไทยตกเป็นเบี้ยล่างและอยู่ในสภาวะที่เราขยับไม่ออกพอมีกรณีเหตุทุ่นระเบิดขึ้นมาแม้รองอธิบดีสารนิเทศจะแถลงผ่านสบทก.เหมือนเราจะรุกกลับแต่คนอยากให้เห็นว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะพลิกจากสภาวะเป็นเบี้ยล่างกลับขึ้นมาบ้างเพราะในเวทีระหว่างประเทศการเป็นเบี้ยล่างแบบนี้ยังไงก็เสียเปรียบรวมถึงเรื่องที่รัฐมนตรีมีการออกมาพูดน้อยเรื่องประชาชน7จังหวัดชายแดนในทางจิตวิทยาว่าเขารู้สึกว่ารัฐบาลทิ้งพวกเขาปัญหาคือจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าการแก้ปัญหารอบนี้ไม่ใช่การเอาใจคนกรุงเอากระแสนอกจากนี้ยังต้องระวังกระแสชาตินิยมสุดโต่งที่ยังมีอยู่มีการปลุกกระแสไม่หยุดและแม้จะเห็นบทบาทของอธิบดีสารนิเทศในศูนย์สบทก.แต่ก็มีคำถามว่ากระทรวงการต่างประเทศหายไปไหน รัฐมนตรีหายไปไหนงานอย่างนี้รัฐมนตรีต้องกล้าแถลงต้องกล้าเอาหน้าออกบนสื่อแล้วไม่อยากเห็นกระทรวงต่างประเทศเป็นกระทรวงล่องหนดร.สุรชาติบอกด้วยว่าตอนนี้คนมีความรู้สึกเยอะอยากเห็นรัฐบาลมี leadership หรือภาวะผู้นำมากกว่านี้ในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศเพราะตอนนี้เริ่มมีเสียงเรียกร้องว่าไทยกัมพูชาแก้ไม่ได้จีนขอแก้ได้ไหมจีนจะเข้ามาเป็นคนกลางหรือที่บอกว่าถ้าแก้ไม่ได้เดี๋ยวอาเซียนจะเข้ามาซึ่งอาการนี้มีมาตั้งแต่เกิดปัญหาการขุดคูเลตต้นพญาสัตบรรณต้องยอมรับว่ารัฐบาลไทยมีท่าทีที่ล่าช้าและรีรอซึ่งควรต้องปรับได้แล้ววันนี้การเปลี่ยนเกมฝั่งเขมรเขาใช้เรื่องการปล่อยคลิปลับเป็นจุดพลิกเกมแต่จุดพลิกเกมของเราก็เห็นชัดคือเรื่องของการที่เขมรวางทุ่นระเบิดจะทำยังไงจะเห็นรัฐบาลกระฉับกระเฉง active ที่สำคัญเรื่องบางเรื่องอยากเห็นการตัดสินใจมีผู้รู้จริงอย่างการที่รักษาการนายกอ้วนเอาตำรวจภูธรปราบจลาจลในเมืองเข้าไปชายแดนแทนที่จะเป็นตำรวจตชด.และย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่ต้องขับเคลื่อนคือกระทรวงการต่างประเทศเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมแม้จะสวมหมวกของผอ.สบทก.จะมานั่งแถลงเรื่องแบบนี้อยากเห็นมาลิตมีภาวะผู้นำมี leadership มากขึ้นตนเชื่อว่าคนในกระทรวงต่างประเทศตอนนี้รู้สึกว่าบทบาทกระทรวงกำลังจมน้ำควรขับเคลื่อนมากขึ้น